บัดนี้สิได้แลให้หมู่ท่านศรัทธาทานทั่วทุกฝ่าย ได้ฮู้เรื่องของวัดพรหม อำเภอเลิง ถิ่นเขตค่าย ทางการให้ขึ้นยะโส ภายในวัดพรหมวิหาร อำเภอเลิง เลิศลุนเลินโก บ่ได้ ภายในวัดพรหมวิหาร อำเภอเลิง เลิศลุนโก บ่ได้โจอยู่จำเจง เพิ่นมีการบริหารพัฒนาบ่พังเพ บ่ใส่เซไปทางเดียว พระในวัดพรหมวิหารชำนาญการสู้ขับเคี่ยวตามที่เหลียวการงานของ งานสร้างไม้ งานสร้างสี งานสร้างปูน ขอยกย่องรวมอยู่หม่องถิ่นวัดพรหม แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่บรรยายก่อนเอาโตมม บ่ไปข่มเจเทินไผ ย้อนบ่มีความสามารถทางการสร้างแต่อย่างใด แม่พระไทยให้นางฮู้ เคยดำริไว้ในใจ อยากเฮ็ดคือสุนทรภู่ ผู้เขียนกลอนเขาสอนเรื่อง ให้กาบกลอนแผ่ขยาย ขจรไปทุกฝ่ายเบื้อง เว้าหลายเรื่องเติมแต่งเสียง แต่หากว่าบ่ค่อยเป็นทางด้านเทคโนโลยี แนว ป.4 บ่ทันไผ พอดีได้สหายธรรมมาปรารภจาระใน เพิ่นหากหมายเยี่ยมช่วย คือพระอาจารย์วิมล วิมาโล เห็นชอบนำเย็นดีด้วย เพิ่นขวนขวยชวนเผยแผ่ นี่หากแม่นอาจารย์ทอง ผู้ฮ้องส่งสำเนียงแหล่ดีหรือแย่โปรดซอยเตียง เสียงจากวัดพรหมวิหาร อำเภอเลิง บอกกล่าวเสีย ทำหน้าที่ไปเต็กเตียง คันแม่นเดียกแม่นดัง คันแม่นทั้งห้องเยกเยก หากเซ็กหวนทบทวนย้ำ พรรณนาว่ากาบกลอนไปหลายเขตไปหลายกำ เว้าเป็นคำภาษาถิ่น ราษฎรเมืองหนองหาน เว้าประวัติแบบกินกิน บ่อยากดิ้นว่าขยาย มาเว้าเรื่องสหายธรรม ผู้ชวนแหล่บันทึกไว้อยู่ในค่ายโทรศัพท์ คืออาจารย์วิมล ภูศรี ชวนให้แหล่จมมับมับกับพ้องอื้อถือทางห้อง เพิ่นเป็นคนบ้านโพตากต่อหน้างามดอกพี่น้องแผ่นดินทองบนที่อยู่ ขึ้นอำเภอเสลภูมิจอร้อยเอ็ดบอกให้หูภาคเพียรสู่หุงวิธี เพิ่นรับราชการครูจนเกษียณในหน้าที่ทำหน้าที่ดีเหลือหลาย ได้มาบวชอยู่วัดพรหมอำเภอเลืองเมืองบังไฟตามที่หมายมโนตัง ได้ซอยกันเผยแผ่ธรรมพัฒนาบ่ได้จังบ่ได้วางทำหน้าที่ ผลงานเพิ่นมีมากหลายสุดบรรยายจากเก้าสี่อยู่ในมีทินวัดพรหม แนวอาชีพเคยเป็นครูสำนวนจ่าจังกาวนอมจากส่วนคนบงวนผีสวงเพิ่นบ่ปรารถนาเห็นบาปก็เว้นยำเกือบกวางประชาบ้านอันซอยเหลือง ใช่ว่าถ้าอันสุขุมปาฐกาโดยเอื้อเฟื้อบ่เปิดเปื้อวางคำสอน เพิ่นไปเลี้ยงได้ปอท่ออยู่อำเภออุทุมพรดีแน่นอนตื่มความรู้ ผู้ที่เดิมปกสองจันสูงสุดบทสาสู่เราเรียนมาศึกษาเตือมวิชาการแนวได้ดีบ่ละวางเรียนเติมเพิ่มเติมไปเรื่อยบ่เฉยเฉย บ่มีไผแก่เกินเรียนบ่ว่าไทยก็เลี้ยงเมยแมวขมุยุภูผาง เอาขั้นสนใจศึกษาการย่อมเรียนรู้เลิศปัญญามูศรัทธาบ่ควร นิ่ง ขั้นไผเก่งทางวิชามีความรู้นายเพิ่นสิ่งลิงแลหาว่าให้ซอยรัฐบาลเพิ่นประสงค์ให้ชาวไทยเลื่อนเลื่อนลอยเจ้ากับข่อยให้เก่งการนะซอยกันบริหารเมืองไทยแลนด์ตามฐานะชั้นไล่อุดดันไปตามศาสตร์ ตั้งแต่ต่ำไปหาสูงวิชาการมีหลายวะ ถึงลวงนักให้ทน ช่วย ขั้นนักปราชญ์มีเต็มเมืองต้องหุ่งเฮืองบ่เสื่อมสวยดับเบิ้นสวยบ่มาสู่ มีแต่หงขึ้น800,000ทินไทยแลนด์เมืองผู้หูหนทางผู้บ่หันฟัน เยาวชนไทยทั้งหลายทุกข้ามเขตตำบลบ้านผู้ที่ผ่านวันเดือนปี จงพร่ำเพียรศึกษาการให้ความรู้บังเกิดมี อย่านายหนีฮ่ำเฮียนไว้ คือจั่งกับอาจารย์วิมลผู้พากย์เพียรอ่านเขียนได้ วิชาไทยเข้ามาเติม วิชาการแบบสากลนำทวี เพิ่นได้เพิ่มบทเสริมเข้าเต้าอังออง คันผู้ใดบ่สนใจวิชาการ บ่อยากพ้อถามหาวุฒิว่ากุดหาย แม่นว่าปรารถนาหวังว่าอยากขึ้นไปเป็นนาย อย่าสิหมายฝ่ายทางลุง คันไปหาสมัครงาน ความรำคาญความยากยุ่งเข้ามาคุ้งหน้าหมองมน บ่สนใจเรียนวิชา ผลตามมาย่อมบ่พ้น ความจนเพิ่มเติมตื้มแถม ขอขอบคุณท่านอาจารย์วิมาโลผู้เพิ่นแย้มเปิดแปวปองชวนผู้สวด ว่าให้แลอนุสรณ์ว่ากาบกลอนหลายๆ ยกขึ้นใส่ปกคอมพิวเตอร์ ขึ้นอยู่หน้าโทรศัพท์ เปิดฟังดูเสียงพึมเพอ ฮ้องไหลเหลือย่องให้แน่ พอได้มีกำลังใจ บ่ย่องให้ไปต้องแย่ง ก็เศร้าแลเปิดแป้นี้เอง ทีมงานแลของวัดพรหม อาจารย์ทองจากกาวเสีย ทำหน้าที่การโฆษก ท่านอาจารย์วิมลด้านเทคโนซอยย่อยก ซอยคุ้มปกมุนมังไว้ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของเหรียญ เทิงเครื่องราชที่เพิ่นได้ประดับกายตั้งหกเครื่อง ขอขอบคุณเติมอีกทีดีอีหลี เพิ่นเอื้อเฟื้อบุญนำเกื้อง ผู้สุยามสันดอกนาม ขอลาลง ก่อนแล้ว